สวัสดีค่ะคุณผู้ชม ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่ Alisaa FL นะคะ วันนี้นะคะชามีธุระนะคะ มีคุยงานที่ Aventura นะคะ ชาก็ ปกติก็ขับรถไปเองก็ได้นะคะ แต่ว่าวันนี้เราเลือกที่จะนั่งรถไฟ Brightline ไปนะคะ จากสถานีโบคานะคะ ไปลง Aventura นะคะ ก็ วันนี้ก็เข้ามาแล้วนะคะ เพราะว่าออก ช้านิดนึงนะคะ ก็เลยกลัวจะไม่ทันนะคะ ตอนนี้ชาก็นั่งอยู่ใน lounge ของ Brightline เนาะมันก็จะมีแบบธรรมดา smart กับแบบพรีเมียมนะคะ ซึ่งเราอยู่ในเลานะคะ ในราคาพรีเมียมมันก็จะมีเลาคล้ายๆแบบ feeling คล้ายๆ business class อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็เดี๋ยวเรารอให้รถไฟมานะคะ เดี๋ยววันนี้เราไปทำงานด้วยกันนะคะชาพาคุณผู้ชมไปทำงานด้วยกันเอ๊ะเป็นยังไงนะวันนี้ไปค่ะ ก็ ตอนนี้นะคะชาอยู่บนรถไฟแล้วนะคะ ก็ Brightline เนี่ยก็จะ มุ่งมันจะมีตั้งแต่ออร์แลนโดนะคะออร์แลนโดเวสต์ปาล์มโบคา ฟอร์ตลอเดลอเวนทูราแล้วก็ไมอามี่นะคะ ก็จะ เป็นรถไฟ คล้ายๆว่า premium class นะคะสำหรับเชื่อมเมืองระหว่างเมืองนะคะ ก็คุณผู้ชมท่านใดที่มาเที่ยวที่ florida แล้วมาลงเครื่องที่ออร์แลนโดแล้วอยากไปไมอามี่ลงไมอามี่อยากมาออร์แลนโดเราสามารถ take Brightline นะคะไปเชื่อมระหว่างเมืองได้นะคะ แล้วก็ เขาเรียกว่าอะไรอะมันก็สะดวกสบายมากนะคะ มันเป็นรถไฟที่ เขาเพิ่งมีมาไม่นานนี่เองนะคะสำหรับเชื่อมระหว่างเมืองนะคะ Brightline ต้องเข้าฉันแล้วเนาะเธอว่าไหมฉันอวยเขาขนาดนี้ <laughs> โอเค นี่ค่ะชากำลังก็จะไปคุยงานที่ Aventura นะคะ เดี๋ยววันนี้ก็ตามกันไปนะคะว่าชาจะไปทำอะไรบ้างนะคะ ก็เดี๋ยววันนี้ไปนั่งจากโบคาไป Aventura ก็ประมาณ 30 นาทีไม่เกินนี้นะคะ ไปค่ะ ตอนนี้อยู่ที่ Aventura แล้วนะคะ ก็มาก่อนเวลานะคะ ก็หิวข้าวนะคะ <laughs> ก็เลยแวะกินข้าวก่อนนะคะ ก็มาอยู่ที่ร้านพานินะคะ ที่เราเคยมาทำคลิปให้คุณผู้ชมได้ดูนะคะ ว่าร้านพานิพานิใช่ไหมพานิเป็นยังไงนะแพนิแพนิติดใจรสชาติอาหารก็เลยมาอีกนะคะ ทุกคนอยากรู้ว่าพานิรายละเอียดเป็นไงไปดูได้ที่คลิปที่เคยทำไว้นะคะนั่นคือพานิก็มากินปลาบันซิโนเหมือนเดิมนะคะเพราะอร่อยนะจ๊ะวันนี้นั่งข้างนอกนะคะ ก็โอ้บรรยากาศดีนะคะ ตอนนี้ florida เข้าสู่ winter แล้วนะจ๊ะไกลๆก็ไม่ fall winter แล้วต้อง fall ด้วย ต้อง fall ด้วยนะ winter อย่างเดียวไม่ได้ ฮะ
มีอะไร
ก็พูดมาสิอะไรล่ะ
ถูกแล้ว
ก็คือไกลๆแล้วนะคะ อากาศก็เริ่มจะไม่ได้ร้อนมากแล้วนะคะ ก็เลย ทุกคนก็เริ่มอยากนั่งข้างนอกนะคะเดี๋ยวรออาหารก่อนนะจ๊ะ สั่งอาหารไปแล้วจ้า ลมแรงมากเลยคุณผู้ชม กินข้าวเสร็จแล้วก็ยังพอมีเวลานะคะ <laughs> เราก็เลยเดินมาที่ Apple นะคะ ก็ oops เดี๋ยวจะมาดู อะไรสักหน่อยนะคะ เดี๋ยวก่อนที่เขาจะเข้าไปคุยงานนะจ๊ะ เข้าไปเลย สวย เค้กก็สวย Iced caramel cappuccino something?
And what kind of meal for you? Oat meal, almond milk, 2%?
Like a 2%, please.
ก็ไปนั่งก็ได้จ้า Yes.
And what's the name?
Alisa.
Only card payment. We don't take cash.
A cash? Oh, no cash?
Yeah.
Okay, sorry. It's gonna be
You can use the
<sighs> คุณผู้ชมคะก็เสร็จงานแล้วนะคะวันนี้นะคะช่ามาคุยงานที่ Aventura นะคะก็คุยเสร็จแล้วนะคะวันนี้ช่าอาจจะไม่ได้พาคุณผู้ชมไปเดินดู Aventura อะไรมากมายนะคะเพราะว่า มาทำงานเนาะก็ดูบรรยากาศคร่าวๆแวะกินข้าวดูของนิดหน่อยค่ะคุยงานเสร็จก็เดี๋ยวจะกลับก่อนกลับก็เลยมาที่Ralph Lauren Coffee เนาะเพิ่งเปิดใหม่น่ารักเชียร์เราก็เลยมาสั่งกาแฟกินซะก่อนกลับบ้านอะไรอย่างนี้
กระเป๋าเพื่อนสวยเข้ากับลุควันนี้เลย
โอ้ยนี่ค่ะกระเป๋าสวยนี่ค่ะที่บอกนะคะ Teddy Blake New York นะคะ คือไม่ได้สวยอย่างเดียวนะ สำหรับ สาวทำงานไปเที่ยววันสบายๆนะฟังก์ชันเขาดีมากเลยนะคะเดี๋ยวชาติจะบอกว่าฟังก์ชันมีอะไรบ้าง ปุ๊บก็อย่างที่บอกนะคะว่ากระเป๋าใบนี้นะคะไม่ว่าเราจะแต่งตัวลุคไหนแบบไหนมันเข้าหมดอย่างวันนี้ค่ะชามาคุยงานนะชาก็จะแต่งตัวออกเป็นทางการหน่อยเหมือนสาวออฟฟิศหน่อยนะคะแล้วก็สะพายกระเป๋าใบนี้มานะคะแล้วก็ไม่ใช่ว่ามันหน้าตาสวยหน้าตาดีอย่างเดียวนะคะน้องก็ใส่ของได้เยอะมากเลยค่ะไม่ว่าจะเป็นนี่โน้ตบุ๊ก1เครื่องนะคะมีไว้ในนี้นะคะแล้วก็มีนี่ไหมคะโทรศัพท์2เครื่องนะคะ เห็นไหมคุณผู้ชมโทรศัพท์2นะคะแล้วก็มีแว่นตานะคะ กระเป๋าตังค์นะคะ กุญแจรถนะคะ แล้วก็มี ของแบบเขาเรียกอะไรอะพวกแบบเบ็ดเตล็ดของเราแบบอุปกรณ์การแต่งหน้าแต่งตาอะไรอย่างเงี้ยค่ะเนี่ยค่ะ ก็คือทรง tote bag นี่คือมันกว้างมากนะคุณผู้ชมนะคะมันก็เลยใส่ของได้เยอะมากนะคะมันก็เหมาะกับเราในการที่แบบ มา ทำงานมาข้างนอกมาอะไรอย่างเงี้ยมันก็คือจะเหมาะมากๆเลยนะคะสำหรับ กระเป๋าทรงนี้นะคะนี่ก็คือ Teddy Blake New York นะคะ รุ่นที่ช่าใช้ก็คือ Vanessa Pomellato ไซส์ 14 นะคะสี Blue Jeans นะคะ ก็ถ้าคุณผู้ชมสนใจนะคะโทรศัพท์ <laughs> ถือโทรศัพท์บอกโทรศัพท์ถ้าคุณผู้ชมสนใจนะคะกระเป๋าใบนี้นะคะเป็นหนังแท้นะคะทำที่อิตาลีนะคะ คุณภาพดีนะคะชาจะทิ้งลิงก์ไว้ข้างล่างนี้นะคะแล้วก็มีโค้ดส่วนลดด้วยนะคะกดลงไปเลยนะคะแล้วก็ดูเลือกแบบที่คุณผู้ชมชอบได้เลยนะคะว่าจะเป็นแบบไหนก็ช่างนะคะมีให้เลือกหลายแบบมากจะมีลิงก์ส่วนลดของชานะคะที่ทิ้งไว้นะคะคุณผู้ชมกดเข้าไปเลือกดูได้เลยนะคะก็ รายละเอียดคุณผู้ชมกดดูที่ใต้คลิปได้เลยนะคะว่าเป็นยังไงนะคะส่วน ชาไปถามมาแล้วนะคะว่าจัดส่งนะคะก็จัดส่งถ้านอกประเทศสหรัฐอเมริกานะคะจะเสียค่าส่ง ประมาณ 39 ดอลลาร์นะคะ แล้วก็ส่งประมาณ 5-9 วันไม่เกินนี้นะคะ by DHL นะคะ ก็จะได้ของเร็ว แล้วก็ได้ของที่ว่ารับรองว่าแบบปลอดภัยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็อย่าลืมนะคะ คุณผู้ชมสนใจอย่าลืมนะคะ Teddy Blake by New Teddy Blake New York นะคะ กระเป๋าหนังแท้ที่ทำที่อิตาลีนะคะ คุณภาพดีมากนะคะ ฟังก์ชันดีเยอะมากสวยมากจริงนะคะ ยังไงวันนี้ชาก็จบธุระแล้วนะคะ พาคุณผู้ชมมาเดินเล่นมา walk มาดูการทำงานของชาด้วยนะคะ ยังไงก็ฝากไว้แต่เพียงเท่านี้นะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะคะสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย